ออกกำลังกายแล้ว เขาบอกว่าให้ควบคุมอาหาร
ด้วย
มื้อนี้หลังจากออกกำลังกายแล้วเพื่อจะลดพุงเขาบอกว่าต้องควบคุมอาหาร นี่เลยจ้า ทุเรียน ควบคุมอาหาร เขาบอกควบคุมอาหารเนาะเขาบอกเลยว่าควบคุมผลไม้
บอกให้มันได้กินห้ามบาดเจ็บ
เป็นได้ล่ะมืออาชีพบ่ทุเรียนยั่วๆจ้าเขาเอิ้นอิหยังผู้เหรอคะ
ผู้
ร่อน
ผู้ครับ ถ้าเป็นขนุนเรียกร่อนนะ
ว้าว
สุกไหมนี่หรือว่าเป็นเหิมเหิม
กรอบนอกนุ่มใน ว้าว สมนาคุณจากคุณยายจ้ะ
อันนี้จักโลครับนี่เลย บุญผู้อยากกินน้ำหน่วยนี้จักโลครับนี่
ในนี่โลกว่าจ้ะ
โลกว่าโอ้หมดไปนี่เหลืออีกฝั่งหนึ่ง
อื ม
โอ้
อื
เหลือเหลือผู้ใหญ่
มปอกว่าสั่งเหรอ
มันปอกครับอันนี้เคลื่อนแกะครับ หนึ่งกิโลราคาเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยกว่าบาทค่ะ
ร้อยร้อยกว่าบาทได้ประมาณเนี้ยเพื่อนั่นนะ
นี่เด้นี่เด้ยังมีอยู่
โอ้มีอีกนิดนึง
นี่เด้
อ้าว
บ้าบ้าบ้า
อย่าทิ้ง
อืมกินได้จั่งใดเนาะอืมได้เยอะอยู่
ร้อยเท่าไหร่ครับ
บ่ฮู้ก็ยังของสมนาคุ
อ๋อของยายตัว
ณ
อืมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วส่วนคนอยากกินด้วยเรียกมาเรียกมา
เสียงดัง เสียงดัง
ชิมไหมนี่หรือไม่ต้องชิม
ออกกำลังกายแล้วเราต้องควบคุมอาหาร ออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกดีดีควบคุมอาหาร แต่เขาบ่ได้ว่าควบคุมผลไม้